สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท้องปุ้งทั้งหลายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เราก็สิพาเข้าป่าพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพาพวกเจ้าเข้าป่าหาอยู่หากินแบบสไตล์อีสานบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราก็สิไปหาดักนกเด้อพี่น้อง หม้องที่เราไปหาดักนกก็สิมีป่าแบบนี้เลยเด้อ ก็สิมีป่ามันแหน่ ป่าสวนยางแหน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องก็เข้าไปในป่าในดงแบบนี้เลยเด้อพี่น้อง เขาเจ้าก็สิเฮ็ดมันเฮ็ดหยังคือจั่งบ้านเราเลยเนาะ นี่ล่ะพี่น้องหมายแรกของเรา เราก็สิมาหาดักนกในนี้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหม้องลงเรา เราก็สิไปลงอีกทางหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าหม้องบ่อนี่มันชันคักเด้อพี่น้อง อันนี้เราก็สิไปลงหม้องที่ว่ารถจกหม้องเขาเจ้าลงไปขุดเอาดินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องหาอยู่หากินแบบจั่งซี้ล่ะพี่น้องวันหยุดเนาะ ก็สิบ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิออกมาหาอยู่หากินตามสไตล์ของเจ้าของหั้นล่ะพี่น้อง ก็สิบ่แม่นคอนเทนต์คอนหยังที่ว่าว่างว่างเราก็ค่อยมาเฮ็ดเนาะ เราก็บ่ได้หาคอนเทนต์ปานนั้นดอก เราก็เอาตามที่เราสะดวกสบายเนาะพี่น้อง หาอยู่หากินเราเนาะ พอมาฮอดแล้วเราก็มาแปลงทางก่อนเด้อพี่น้อง เราก็สิแบบว่าให้นกมัน อั่น บินขึ้นมาหม้องนี้น่ะนะพี่น้อง ข้อยก็สิตีตีตีจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็สิใส่กับดักนกเนาะ นี่ล่ะพี่น้องนกก็หลายอยู่เดะพี่น้อง หมายนี้นกหลายคักพี่น้อง เราดักไว้แล้วบัดนี้เราก็มานั่งรอเวลาพี่น้อง รอเวลาให้นกมันเข้าแล้วเราจั่งไปเบิ่งเนาะ หมายแรกเราก็ได้หนึ่งแต้มเด้อพี่น้อง ส่วนนกนี่ก็บอกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ คนที่เคยหาก็คงจะรู้ว่านกอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องหม้องอยู่หม้องหาอยู่หากินเนาะ ก็บ่จักอึดจักอยากพี่น้อง นกก็แตกซวดซวดอยู่พี่น้อง บ่ว่าแต่นกหยังก็มีเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะพี่น้องเราก็ไปลอมลอมแลมแลมจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ วันหยุดเนาะ ก็บ่มีเวียกบ่มีหยังเฮ็ดก็มีแต่หาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่หม้องหาอยู่หากินก็หม้องโรงงานเจ้าของนั่นล่ะพี่น้องนั่น ซูมไปก็เห็นอยู่โรงงานก็ดายเนาะ อั่นก็สิขี่มอไซค์มาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นมอเตอร์ไซค์คู่ใจเด้อ ไปไสไปกันพี่น้อง รถมอเตอร์ไซค์ข้อยก็บุกเบิกคักอีหลีพี่น้องเอ้ย พาบุกพาเบิกไปพี่น้อง ไปเราก็สิไปหมายที่สองเด้อพี่น้องบัดนี้ เราก็สิไปใส่ไว้หลายหม้องเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนแนวใส่ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ก็สิมีแนวดักแล้วก็ลำโพงแล้วก็นกสตาฟจั่งซี้นะ นกสตาฟเราอยากได้นกหยังเราก็เอานกสตาฟอันนั้นมาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหม้องนี้พี่น้อง อันที่เห็นฟ้าฟ้าเขียวเขียวงามงามนี่บ่แม่นหยังเดะพี่น้องดำดำนี่ น้ำดำปื้อปื้ออยู่พี่น้องจนว่ามันสะท้อนขี้ฟ้าพู้นล่ะ นี่ล่ะพี่น้องหมายที่สองของเรา เราก็สิมาใส่ไว้จั่งซี้เด้อ เพราะว่าหม้องนี้ก็เคยมาใส่หลายรอบเดะพี่น้อง เพราะว่าแต่กี้ก็เคยมาใส่หม้องนี้ได้สี่ตัวพู้นเดะพี่น้องรอบหนึ่งน่ะเนาะ รอบนี้เราก็มาลุ้นกันพี่น้องว่าเราสิได้จักตัวหม้องนี้เนาะ หมายนี้ หมายนี้แต่เก่าก็หมานอยู่เดะพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้อหมายนี้ก็ได้ นี่ล่ะพี่น้อง พอแต่เรามาเบิ่งหมายนี้เราก็ได้ตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง ตกลงแล้วเรามื้อนี้เราก็ได้นกสองตัวพี่น้อง นี่ล่ะนกที่เราถอนขนแล้วเนาะ อีกใส่ถุงก็สิเอาไว้ท่ากินมื้อหน้าเด้อพี่น้อง ตกยามมื้อแลงมาเราก็เอาตัวหนึ่งมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ มาฟักป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กจั่งซี้ก็ว่าสิลาบเด้อพี่น้อง ลาบก็สูตรไผสูตรมันเนาะ แล้วแต่สิใส่อิหยัง ผักนางอ่างหญ้าผู้ใดมีแบบใดก็ใส่แบบนั้นเด้อพี่น้อง อันใดมันหอมเนาะ แต่ว่าถ้าเวลาลาบนกก็สิคิดพ้อแต่ใบบักนาวกับใบบักเว่อเนาะพี่น้อง ใส่นี่คือสิหอมคักพี่น้อง แต่ว่าทางนี้มีแต่ใบขี้ตูดพี่น้อง เราก็ใส่ใบขี้ตูดไปเนาะพี่น้องเนาะ ใบขี้ตูดกับตะไคร้แหน่จักหน่อยพี่น้อง ข้อยก็สิเอาไปคั่วก่อนเนาะ ส่วนนกนี่ก็เฮ็ดได้หลายเมนูเด้อพี่น้อง ก็สิผัดพริกแกงก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ ผัดพริกแกงแล้วก็เอามาก้อยกินคือก้อยแย้ก้อยกะปอมเรานี่ก็ได้พี่น้อง อั่น ตำตำใส่บักม่วงนั่นเนาะ เฮ็ดได้เบิดซุแนวพี่น้อง แต่ว่า อั่น บ่มีบักม่วงก็เลยบ่ได้ก้อยเนาะ ถ้ามีบักม่วงก็สิก้อยอยู่พี่น้อง บักม่วงส้มส้มเนาะ อันนี้เราก็มานึ่งข้าวนึ่งน้ำเราพี่น้อง ต่อไปเราก็สิเอา อั่น หม้อเราไปค้างเด้อพี่น้อง ข้อยก็สิใส่น้ำจักหน่อยพี่น้อง แล้วข้อยก็สิคั่วคั่วคั่วจนว่ามันสิแบบว่าให้มันมันออกน่ะพี่น้อง ข้อยก็สิเอาน้ำปลาแดกกับ อั่น น้ำเด้อผสมกันบ่แม่นน้ำปลาแดกอย่างเดียวเด้อพี่น้องเมื่อกี้น่ะ น้ำปลาแดกกับผงชูรสแล้วก็น้ำเปล่าเนาะ ก็ผสมปนเปื้อกันไปพี่น้อง อย่างละเล็กอย่างละน้อยมันก็สินัวไปของมันเองล่ะพี่น้อง สิ่งอันหนึ่งคือขาดบ่ได้ก็คือผงชูรสเด้อพี่น้อง ใส่หลายหลาย ใส่หลายก็แซ่บหลายพี่น้อง ถ่านบ่เร้าใจข้อยก็มาตั้งแก๊สคือเก่าพี่น้องเอ้ย ส่วนผักส่วนหญ้าก็บ่มีหยังหลายเดะพี่น้อง ใส่แต่หัวหอมต้นหอมแล้วก็ อั่น ข่าแก่พี่น้องเอามาเผาไฟเนาะ ก็สิหอมหอมอยู่เดะพี่น้อง หอมดีคือหยังหนิ อันนี้ก็คือมาคั่วข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ซื้อข้าวคั่วมาก็เป็นข้าวคั่วข้าวจ้าวมันแดงแดงมันบ่แซ่บพี่น้อง ก็เลยเอามาคั่วใหม่เนาะ คั่วใหม่เราก็ตำเอาดอกพี่น้อง ทีแรกว่าสิปั่นเอาพี่น้อง ลืมคาวว่าเครื่องปั่นตายพี่น้องก็เลยได้ตำเอาเนาะ ตำเอาก็สิบ่ละเอียดปานใดเนาะพี่น้อง ก็สิหยาบหยาบแหน่จักหน่อยก็สิปนปนกันไปกับป่นป่นนั่นล่ะเนาะ แต่ว่าก็หอมพี่น้อง ไคกว่าเราไป อั่น ซื้อเพิ่นเนาะ อันนี้ล่ะพี่น้องเราก็มาเริ่มที่เราจะลาบกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ใส่บักพริกข้าวคั่วหัวหอมเราไปนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราใส่ตั้งแต่ตอนเราคั่วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะส่ำนี้ก็แซ่บแล้วเด้อพี่น้อง บ่ต้องปรุงหลายอย่างพี่น้อง ปรุงหลายหลายแฮ่งไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะพี่น้องก็สิได้ประมาณนี้เนาะ ลาบนกของเราเนาะมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ส่วนผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงมาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บพี่น้อง รสชาติก็สิอยากออกเค็มเค็มจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็สิได้กลิ่นหัวข่าแหน่ แล้วก็ใบขี้ตูดแหน่พี่น้อง ก็หอมหอมเนาะพี่น้องเนาะ คือว่ากลิ่นนกนี่มันก็กลิ่นหอมอยู่เดะพี่น้อง สำหรับข้อยเนาะ ข้อยว่ามันก็แซ่บอยู่พี่น้อง โดนโดนกินเทื่อเนาะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดกินดู๋ดู๋ก็สิเบื่อเนาะ แต่ว่าเราก็เฮ็ดได้หลายเมนูแหม ผักกับแกล้มเราก็บ่มีพี่น้อง มีแต่บักเขือกับ อั่น หัวผักบั่วพี่น้องเอ้ย ก็กินไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ส่ำนี้ข้อยก็แล้วแลงแล้วล่ะพี่น้อง กินง่ายง่ายอยู่ง่ายง่ายเนาะ มีหยังก็กินอันนั้นพี่น้อง บ่ต้องไปเลือกมันหลายดอกของอยู่ของกินเนาะ และสุดท้ายนี้ก็ฝากช่องน้องใหม่แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลก์แล้วก็คอมเมนต์แหน่เด้อพี่น้อง ให้กำลังแรงใจกันเนาะ ผิดพลาดอันใดก็บอกก็เตือนกันเด้อพี่น้อง เราก็สิช่วยช่วยกันดูแลไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ